ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบ
อืม ผมคิดว่าคุณทิ้งไปแล้วซะอีก
กะไว้เจอคุณอีกว่าจะคืนให้ แต่ว่าคืนตอนนี้มันก็คงไม่ได้แล้วคุณ มันเปื้อนไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก คุณเก็บไว้ดีแล้ว แล้วนี่คุณอยู่กัน3คนพี่น้องเหรอ
ใช่ พ่อแม่ผมตายตั้งแต่ตอนผมยังเด็กๆนะ
คุณเลี้ยงน้องๆมาตั้งแต่ยังเด็กๆเหรอ
แต่ก่อนมีป้าข้างบ้านช่วยเลี้ยงคุณ แต่ว่าป้าแกก็ย้ายไปตั้งนานแล้ว
คุณนี่เก่งจัง
ผมไม่เก่งหรอกคุณ ถ้าผมเก่งจริงๆนะ ป่านนี้น้องผมคงอยู่สุขสบายไปกว่านี้แล้ว
คุณเก่งจริงๆ น้องๆคุณก็ดูมีความสุขนะ ผมว่า
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจากความรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉัน
มืดแล้วนี่
ไป
เชื่อว่ารักเธอไม่แพ้
เดี๋ยวผมเดินไปส่ง
แม้ว่าความรักของไปสู้เจินกับชายคนรักของเขาจะมีอุปสรรคมากมาย แต่ท้ายที่สุด
คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร
ก็สามารถฟันฝ่ากันมาได้
ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
และในที่สุด ไปสู้เจิน
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ
ก็ได้แต่งงานกับชายคนรัก อย่างมีความสุข
ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้
แกเป็นใคร
เทียน เทียน เทียน
ได้
เทียน
คุณ เมื่อกี้คุณเข้าใจผิด
ผมเข้าใจผิดเรื่องอะไร
ก็เรื่องผมกับมัด
คุณจะทำอะไรมันก็เรื่องของคุณ คุณจะชอบกันหรือว่าถูกใจกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องของผมอยู่แล้ว
นี่คุณโกรธผมเหรอ
ผมจะโกรธทำไมล่ะ
หรือว่าคุณ ชอบมัด คุณชอบมัดเหรอ
ไม่ใช่
คุณไม่ต้องปิดบังผมหรอก
ผมไม่ได้ชอบมัดจริงๆ ผมไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับมัด ผมเห็นเขาเป็นแค่คนในเรือนก็เท่านั้น
ผมก็ไม่ได้ชอบมัด เรื่องของผมกับมัด มันเป็นไปไม่ได้ แต่แล้วถ้าคุณไม่ได้โกรธผมเรื่องมัด สรุปว่าคุณโกรธผมเรื่องอะไร
ช่างมันเถอะ ตัวนี้อ่านว่างองู
งอ
ง
งู
ู
งู
งู งองูไง
งองู
ตัวนี้อ่านว่าจอจาน ชื่อคุณน่ะใช้ตัวนี้เขียนไว้นะ
จอจาน แล้ว ชื่อผมเขียนยังไงเหรอ
เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะ ชื่อคุณเขียนแบบนี้
ผมเขียนชื่อตัวเองได้แล้ว
คุณนี่หัวไวเหมือนกันนะเนี่ย ผมสอนได้นิดเดียวคุณก็ทำได้คล่องแล้ว
ผมอยากให้น้องผมได้เรียนหนังสือแบบนี้บ้าง จะได้มีความรู้ ไม่โง่เหมือนผม ชีวิตจะได้มีทางเลือกที่เยอะกว่าผม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเหมยกับฟู่อาการดีขึ้น คุณก็ไปรับเหมยกับฟู่กลับมาจากบ้านญาติ แล้วเดี๋ยวผมจะหาทางฝากเข้าโรงเรียนให้ แล้วก็ให้เหมยกับฟู่อยู่ที่นี่
ขอบคุณคุณมากนะ
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร
คุณดีกับผมจริงๆ
ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน
แล้วชื่อคุณเขียนยังไงเหรอ
จะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
มีเอาไว้ให้เธอ